สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
มาที่ Audi กันบ้างดีกว่านะคะ ผ่านมาเนี่ยยังไงก็ต้องหยุดดูเพราะว่าสีเนี่ยเจ็บจี๊ดเปรี้ยวมากเลยนะคะแถมยังเป็น
ครับผม ครับ
Audi เอ ทรี Sportback All New ด้วย All New ยังไงบ้างคะ
เป็น all new เลย all new ในที่นี้ก็คือมันเปลี่ยนใหม่หมดทั้งคันนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งรูปลักษณ์ภายนอกภายในมีการเปลี่ยนหมดเลยเอ่อ เอ สาม เนี่ยจริงๆมันเป็นรถที่เราอยากจะเปิดตัวมานานแล้วล่ะ แต่ตอนที่เราเปิดบริษัทตอนปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันยังเป็น เอ สาม รุ่นเก่า
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดรุ่นใหม่ แต่ เอ สาม ที่เปิดตัวใหม่เนี่ยมันถูก delay มานะ เพราะมันมีสถานการณ์โควิด
ค่ะ
ทั้งเอ่อ supply shortage ต่างๆเนี่ยมันก็เลย
ค่ะ
delay มาครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเรามี เอ สาม มาได้ครบ line up ของ Audi เลยครับ
มีความพิเศษยังไงบ้างคะสำหรับ All New
ครับสำหรับชื่อรุ่นก่อน ชื่อรุ่นคือ
ค่ะ
A เอ สาม สามสิบห้า Sportback ที เอฟ เอส ไอ S Line คำว่า S Line หมายถึงการตกแต่งภายนอกของเขาเนี่ยเป็นแบบสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว มันเป็นการแต่งแบบสปอร์ตแล้ว ภายในของเขาก็แต่งแบบสปอร์ตเช่นเดียวกันเบาะเนี่ยจะเป็นทรงคล้ายๆกับ
ค่ะ
bucket seat เลยครับ
อ
แล้วก็ตัวเกียร์ของเขาเนี่ยตอนนี้เป็นเกียร์เป็น
ื ม
compact ก้านนิดเดียวเองครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่สามารถเปลี่ยนเกียร์ตรงยกเปลี่ยนเกียร์แบบ ถ้าเราจะเปลี่ยนเกียร์เองเนี่ยมันต้องมาเปลี่ยนที่ paddle shift ตรงพวงมาลัยละ เห็นรถไซส์ขนาดที่ดูไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าเข้าไปนั่งข้างในห้องโดยสารเนี่ยจะนั่งได้อย่างสบายๆเลย
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยสูง
อืม
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนผมนั่งรถขับข้างหน้าเนี่ยแล้วพอไปพอไปนั่งหลังนะครับ
ค่ะ
มันยังเหลืออีกหนึ่งฝ่ามือเลยเข่าอ่ะ
อ
เพราะฉะนั้นถือืว่ามันเป็นรถที่ใช้ประโยชน์ได้จริง
ม
ๆ ครับ
ค่ะ แล้วรุ่นอื่นๆล่ะคะ มีรุ่นไหนอีกที่น่าสนใจคะ
จริง ๆ พอเราแตะ เอ สาม คันนี้เนี่ยเอ่อเนื่องจากคันนี้
ค่ะ
เอ สาม สามสิบห้า เนี่ย ถ้าเป็นแฟน Audi หลาย ๆ คนจะบอกว่าอยากได้รถที่มันเครื่องแรงกว่านี้มีไหม
อ๋อ
เราเปิดรับจอง Audi เอ ส สาม ในงานนี้ด้วยเป็นครั้งแรกนะครับ
อืม
ซึ่ง Audi เอ ส สาม เนี่ยแรงม้าสูงถึง สองร้อยเก้าสิบแรงม้า
อื้อฮือ
อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยภายใน สี่จุดแปด วิเท่านั้น
ค่ะ
เรียกว่าสมรรถนะนี้เป็น performance car เลย
อืม
แล้วก็เราก็นำเข้ามาทั้งคันนะครับ ในราคาเพียงแค่ สามจุดห้าห้า ล้านบาทเท่านั้น
อ๋อค่ะ
เรียกว่าราคามันน่าสนใจมาก ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของตระกูล
อืม
S Series ของ Audi ที่เมื่อก่อนเราเคยเปิดตัว ที ที เอส ไปเมื่อประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้ว คันนั้นเนี่ยราคา
ค่ะ
สี่ล้านหก
ค่ะ
แต่รุ่นใหม่ที่เป็น เอส สาม เนี่ยราคาแค่ สามล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
อืม น่าสนใจอันนี้เนาะใครที่เคยเล็งๆอยู่แล้วคิดว่า
น่าสนใจมากครับ
อุ๊ย อย่าเลยเกินเอื้อม ตอนนี้เอื้อมถึงแล้ว
ต้อง ต้องมาเอื้อมแล้วนะครับ แล้วนอกจากนั้นครับ
ค่ะ
คุณถอย เรายังมี e-tron จี ที ที่เป็นพวงมาลัยขวา e-tron จี ที ที่เป็นรถของ Iron Man ขับอะครับ
อ๋อ ค่ะ
รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทรงสปอร์ตนะครับ สี่ ประตู ตอนนี้พวงมาลัยขวาสเปคไทยมาโชว์แล้ว
อืม
แล้วสุดท้ายครับผมยังมี เอ เจ็ด Sportback สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ ที่ทำราคาพิเศษรุ่นพิเศษออกมานะครับ เป็นเครื่องยนต์ สอง ลิตร เทอร์โบ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าขับเคลื่อนล้อหน้า ในราคาพิเศษแค่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
มีแค่ ห้า คันเท่านั้นครับ
เจ้าแห่งรถเล็กนะคะหนีไม่พ้นซูซูกิค่ะ อย่าง Suzuki Swift เขามีการนำมาตกแต่งใหม่นะคะ ให้ดูเฉี่ยว ให้ดูซิ่ง ให้ดูน่ารัก ใครที่สนใจเนี่ยห้ามพลาดจริงๆ รายละเอียดจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบแปด ในปีนี้นะครับซูซูกิมาภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า Joy to Drive and Care Your Life นะครับบนพื้นฐานที่ว่าซูซูกิได้สรรสร้างผลิตรถยนต์เพื่อตอบโจทย์ของทั้งวัยทำงานและผู้ที่มีครอบครัวนะครับในการใช้งานที่หลากหลาย และมีคุณค่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับ เช่นเดียวกับทุกปีนะครับ ในปีนี้เราได้นำรถที่ตกแต่ง สาม คันจากการประกวด Swift Power You Up Contest Project ที่มีความต้องการแต่งตามจินตนาการของตัวเองและได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังมี Suzuki Carry Collab กับ Barbecue Plaza นะครับ ซึ่งนั่นเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจที่จะให้ผู้ประกอบการรายย่อย หรือท่านที่ต้องการมีอาชีพส่วนตัวนะครับ ได้เกิดแรงบันดาลใจและไอเดียใหม่ๆนะครับ ปีนี้พิเศษสุดเราได้รับเกียรติจาก Barbecue Plaza มาร่วมมือกับเราในการต่อยอดธุรกิจตัวใหม่นี้นะครับ และหลังจากนี้เราก็ยังมีตัวแต่งอื่นๆ รุ่นอื่นๆนะครับ นอกจาก Suzuki Swift Power You Up Contest สาม ตัวแล้วนะครับ เรายังมี เอ็กซ์ แอล เซเว่น Suzuki Celerio ซึ่งแน่นอนครับ จะต้องจัดเต็มอย่างแน่นอนในงานนี้นะครับสำหรับแคมเปญดีๆนะครับ Suzuki เรามี Suzuki Mega Deal มอบสิทธิประโยชน์ขับฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน หรือรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ รวมถึงบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามพัน บาท และทุกการจองนะครับจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ สอง ที่นั่งไปเลยนะครับ พร้อมกันนี้นะครับอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาที่บูธของเราที่ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบแปด นะครับเรายังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทดลองขับ หรือแม้กระทั่งการเล่นเกมต่างๆนะครับอยากจะให้มาพบและสัมผัสกับที่ปรึกษาการขายของเราอย่างใกล้ชิดนะครับ
ท่านผู้ชมคะเรามาดูกันที่ดูคาติดีกว่านะคะ เพราะว่าเปิดตัวถึง สี่ รุ่นด้วยกันในงาน Motor Expo ขอเริ่มที่คันนี้ก่อนเลยดีกว่า สีสวย
ใช่ครับ
สีแดงเลย คันนี้พิเศษยังไงคะ
คันนี้เป็นรถที่เราทำเพื่อชื่นชมนักแข่งดูคาติของเรา
ค่ะ
ชื่อ Troy Bayliss เป็นนักแข่งชาวสัญชาติออสเตรเลียนะครับเขาชนะ Superbike World Championship ถึง สาม ครั้ง ในปีแรกที่เขาชนะเนี่ยคือปี สองพันหนึ่ง ผ่านมา ยี่สิบ ปีดูคาติจึงทำรถรุ่นนี้เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของเขาเมื่อครบรอบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ได้ยินว่ามีไม่กี่คันเองในเมืองไทยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็น Limited Number มากๆนะครับ อาจจะไม่ถึง ห้า คัน งั้นใครที่สนใจก็มารีบจับจองเป็นเจ้าของ
มีไม่ถึงห้าคัน
ไม่ถึง ห้า คันตอนนี้
โอ้ทางนั้นต้องรีบแล้วล่ะค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คันซ้ายมือกันบ้างดีกว่าค่ะ
คันซ้ายมือเป็นเราฉายาของที่เราเรียกก็คือเป็น
ค่ะ
Muscle Cruiser
ค่ะ
ก็คือจะท่านั่งเนี่ยจะเป็น Cruising จะไม่ต้องโน้มตัวไปข้างหน้ามาก จะเป็นนั่งหลังตรงๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว Cruiser Motorcycle เนี่ยจะใช้ความเร็วได้ไม่เยอะ แต่ไปเรื่อยๆ ร้อย ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
ค่ะ
อย่างมาก แต่คันนี้ Muscle Cruiser คือ
ค่ะ
อาจภาษาวัยรุ่นหน่อยก็บ้าพลังนิดนึง <laughs> ก็จะมีความที่ torque หรือแรงม้านี่ค่อนข้างสูงมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้พิเศษคือมี S เครื่อง
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ซีซี แล้วก็ S เนี่ยคือโช้ค Öhlins
อืม
ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แค่โช้คนี่ก็เป็น accessory ที่น่าสนใจมากแล้วครับสำหรับราคาที่
ค่ะ
หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท
ไปที่สองคันข้างหลังบ้าง คันสีเหลืองก่อนบ้างค่ะ
ใช่ครับ คันด้านหลังเนี่ยจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งของ
ค่ะ
Ducati เป็น Scrambler นะครับ เน้นความสนุก เน้นความคล่องตัว
ค่ะ
คันสีเหลืองเนี่ยเป็น Scrambler หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี Tribute Pro ที่ใช้คำว่า Tribute เพราะว่าเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว รถรุ่นนี้เครื่องยนต์ L-Twin แบบนี้เคลื่อนออกจากโรงงานเป็นวันแรก
อ๋อ
ห้าสิบ ปีผ่านมาในวันนั้นใช้สีเหลือง
ค่ะ
Giallo Ochra
อ่าค่ะ
ปีนี้ก็เป็นสีเหลืองเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะ Tribute หรือว่า
ค่ะ
ให้ครบรอบ ห้าสิบปีของเขา
ค่ะ แล้วสีขาวแดงล่ะคะ
รถรุ่นเล็กน้องเล็กแต่ว่าเครื่องไม่เล็กนะครับ แปดร้อยสาม ซีซี
โอ้ค่ะ
Scrambler Urban Motard เนี่ยเป็นรถที่คล่องตัวในเมืองขี่สนุก ใช้ได้ everyday bike เลยครับ
อืม
แล้วก็เราจะเห็นว่ามันมีบางโคลนที่ยกสูง
ค่ะ
ถ้าจะเปลี่ยนยางให้เป็นตัวตะลุยตัวออฟโรดหน่อยก็ทำได้
มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมคะสำหรับงาน Motor Expo
โปรโมชั่นมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซับดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับ แล้วก็ผ่อน หกสิบ เดือน ฟรีประกันภัย จดทะเบียนทั้งหลายแหล่ที่ไหนมีเรามีหมด แล้วมีมากกว่า
เป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมที่เราพาไปดูกันมา ดูจนเยอะแบบว่าชุ่มปอดสาแก่ใจเลยไหมคะ เยอะจริงๆ
ที่สำคัญเลยคือย้ำว่ามาที่เดียวครบครับ เล็งยี่ห้อไหนรุ่นไหนไว้ก็แล้วแต่มาเดินดูมาลองขับมาหาข้อมูลได้ที่งานนี้งานเดียวครบหมดแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วขอบคุณพี่เผยมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ